ตอนที่ 5 เผชิญหน้า ท้องฟ้าเหนือยอดไม้มืดคลุ้งคล้ายคืนเดือนดับทั้งที่เพิ่งเลยบ่ายไปไม่นาน ลมในป่าพัดแรงกว่าปกติ กลิ่นเหมือนสาบคาวเลือดเจือใน อากาศชวนคลื่นไส้แสงธรรมชาติดูเหมือนถูกกลืนโดยเงามืดที่ไม่มีที่มา แสนเดินนำอยู่ข้างหน้า เขากำยันของปู่คำไว้ในมือแน่น มินตราเดินตามหลัง ประคองร่างของโต้งที่ยังอ่อนแรง และบางครั้งก็พร่ำเพ้อเป็นถ้อยคำแปลกประหลาดราวกับคนละเมอ
เราใกล้ต้นนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่เราไม่แน่ใจว่ามันยังเหมือนในแผนที่หรือเปล่า
พวกเขาเดินเลียบลำธารสายเล็ก แสงจากไฟฉายตัดผ่านม่านหมอกสีเทา เงาของต้นไม้ดูบิดเบี้ยวเหมือนจะเคลื่อนไหวตามจังหวะหายใจของพวกเขาเอง ทันใดนั้น
วิ่งเร็ว
ทั้งสามคนวิ่งไปตามทางลื่นในพงไม้ เสียงฝีเท้าหนักๆตะกุยดินไล่หลังพวกเขาไม่ห่าง จากเงามืดที่หนาแน่น มันปรากฏร่างเสือสมิง ร่างสูงใหญ่เกินเสือทั่วไป เดินสองขาเหมือนมนุษย์ แต่มีกล้ามเนื้อและอำนาจของสัตว์นักล่า ขนสีดำสนิทเป็นเงา เคร่งขรึม ดวงตาของมันเป็นสีเหลืองสว่างสะท้อนแสงไฟฉายเหมือนเปลวเทียนกลางหลุมดำ
พวกเจ้าทำให้ข้าตื่น ทำให้ข้าจำว่าถูกลืม
เสียงของมันไม่ได้เป็นคำราม แต่มันพูดออกมาจริง ๆ เสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในลำคอของสัตว์ มินตราเข่าทรุดลงขณะร่างกายเริ่มถูกบีบรัดโดยบางอย่างที่มองไม่เห็น โต้งร้องออกมาเสียงหลง ดวงตาเบิกกว้างเมื่อเสือสมิงหันมามองเขาตรงๆ
เจ้าคือประตูของข้า และเจ้าคือมือของการจองจำ
มันหันมาที่แสน แสนยืนประชันหน้ากับมัน มือซ้ายกำยันของปู่คำไว้ในมือแน่น มือขวากุมมีดสั้น
เจ้าคือวิญญาณแห่งความแค้น แต่ข้าไม่ได้มาเพื่อฆ่าเจ้า ข้ามาเพื่อปิดประตูที่เปิดออกก่อนมันกลืนพวกเราทั้งหมด
แสนปักยันลงบนพื้นตรงหน้าต้นไม้ใหญ่ที่มีสัญลักษณ์โบราณ ยันเปล่งแสงเรืองอ่อนขณะที่พื้นดินสั่นสะเทือน เสือสมิงคำรามลั่น ร่างของมันบิดเบี้ยวด้วยแรงสะท้อนบางอย่าง มินตรากรีดร้องอีกครั้งก่อนหมดสติ โต้งทรุดลงกับพื้น เลือดออกจากตาและจมูก ร่างกระตุกเล็กน้อยก่อนจะนิ่งไป
ขอให้แสงแห่งมนตรา ผนึกเงาอาฆาตมิให้คืนร่างจนสิ้นแสงสุริยา
หมอกหมุนวนรอบต้นไม้และถูกกลืนหายเข้าสู่ใต้พื้นดิน ทุกอย่างเงียบ เสียงหายใจของแสนดังชัดท่ามกลางความเงียบ เขาทรุดลงนั่งข้างๆร่างของมินตราและโต้ง และรู้ว่าตัวเองยังรอด แต่สิ่งที่เห็นจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต